เกิดเหตุการณ์เศร้าช็อกวงการฮอลลีวูดนะคะ ภายหลังมีรายงานจากสำนักข่าว BBC ระบุว่าอเล็กซ์ บอลด์วิน นักแสดงชาวอเมริกันวัย 63 ปี ยิงปืนที่เป็นอุปกรณ์ประกอบฉาก พลาดไปถูกทีมงานหญิงเสียชีวิต 1 ราย และชายอีก 1 รายบาดเจ็บสาหัสด้วยค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Rust ซึ่งอเล็กซ์ บอลด์วิน ควบตำแหน่งโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นนักแสดงนำในเรื่องนี้ด้วยค่ะ เหตุเกิดขึ้นนะคะภายในฟาร์ม Bonanza Creek Ranch รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา โดยผู้เสียชีวิตเป็นหญิงวัย 42 ปีค่ะ เธอชื่อฮารีนา ฮัสซิน ทำงานเป็นผู้กำกับภาพในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งเธออยู่ที่ยูเครนนะคะ แล้วก็ไปเติบโตที่รัสเซีย รวมถึงยังเคยเป็นช่างภาพที่ได้รับการจับตามองจาก Rising Star อีกด้วยค่ะ ส่วนชายอีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บก็คือโจเอล ซูซาอายุ 48 ปี เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ในขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้รับแจ้งเหตุการณ์นี้เวลาประมาณ 13:50 น.ตามเวลาท้องถิ่น ก่อนที่จะมีการรุดไปสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยยังไม่มีการตั้งข้อหาหรือว่าดำเนินคดีใดๆนะคะ แล้วก็เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างการซ้อมถ่ายทำฉากหนึ่งในภาพยนตร์ ตอนนี้กำลังพยายามกำหนดวิธีการแล้วก็ประเภทของกระสุนที่ใช้ด้วยค่ะ ทางด้านของจอห์น ลิดลีย์ประธานสมาคมนักถ่ายภาพยนตร์นานาชาตินะคะ ก็ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมว่ารายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดยังคงไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าจะมีการศึกษาแล้วก็ถอดบทเรียนจากเรื่องนี้ รวมถึงสนับสนุนให้มีการสืบสวนเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นนี้อย่างเต็มที่อีกด้วยค่ะ